สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก Jaesecondhand ครับผม วันนี้นะครับ เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับผมเป็น MacBook Pro นะครับผม ตัวนี้นะครับจอ สิบสาม นิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นี่ครับสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับผม MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบเอ็ด นี่ครับ ด้านหลังวิงวิง ไม่มีรอยบุบนะครับ อ่ะ ดูที่จอเนี่ย จอก็สวยอยู่ครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับ รุ่นนะฮะ ดูง่ายๆเลยครับผม มันจะเขียนเลยว่า MacBook Pro สิบสาม นิ้ว สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ แรม แปด นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ สองจุดแปด Core ไอ เจ็ด นะครับผม แล้วก็มาดูพื้นที่จัดเก็บ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิก นะครับผม อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิก มาดูกันว่าแบตชาร์จไปเท่าไหร่นะครับผม ก็เข้าไปที่กำลังไฟ ชาร์จไปนี่เลยครับผม มันจะเขียนว่าจำนวนรอบ เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชาร์จไป เจ็ดสิบสาม ครั้งครับผม ตัวนี้ นะฮะ นี่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ชาร์จไป เจ็ดสิบสาม ครั้ง โอ้โห ถือว่าน้อยมากนะครับ อ่ะ เราเราฟังเสียงกันดีกว่านี่ครับ ไว้ทำงานได้ครับผม อันนี้มันทำอะไรคืออะไร
เอามาทรมานนะเอาให้เราเลือกความเผ็ดได้จริงๆนะครับแต่กินกะเพรามันก็มีความนิดนึงปะวะต้องใส่ถ้าไม่ใส่มันก็เออ
นะฮะ ไฟอะไรหน้าจอใช้ได้นะครับ สมบูรณ์นะฮะ เห็นไหมฮะ
ตอนนี้ถามพี่เขาว่ามีคนมา
แล้วก็
challenge เยอะไหมเขาบอกมีคนเข้ามากินเยอะมากนะแต่ไม่ค่อยมีคนมา challenge เพราะฉะนั้นนะครับใครมีเป้าหมายที่อยากจะลอง challenge มาได้นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็บอกเลยว่า
ไฟที่คีย์บอร์ด ก็สมบูรณ์หมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลย ทำงานกราฟิกนะครับผมดูหนังฟังเพลง
ไม่ยาก challenge ไม่ยากนะครับ
ยิง ad Facebook อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้จอ สิบสาม นิ้วนะครับ นี่ครับ สภาพสวย นี่ฮะให้ดู เห็นไหมครับ เพื่อนๆสนใจก็ มาดูที่ร้านได้นะครับ ร้าน Jaesecondhand ครับผม สินค้ามือสองครับผม ราคาถูกนะครับ search Google Map มาได้เลยครับ ร้าน Jaesecondhand ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ